สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกันสวัสดี อ่าจับให้คุณหนุ่มให้จับคู่กันอ่าจับคู่กัน อ่ามาคนนี้จับคู่กับคุณหนุ่มอ่าพร้อมสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกันสวัสดี อ้าวเปลี่ยนคู่เราเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่เร็วหาคู่คนใหม่คู่ใครดีอ่าได้คู่หรือยังมามาคู่กับคู่หนุ่มคู่กับคู่หนุ่มอ่าคู่กับคู่หนุ่มอ่าคนนี้คู่กับเพื่อนอ่าสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกันสวัสดี อ่าเก่งมากเลยกลับเข้าแถวเหมือนเดิมครับ ให้เรากลับเข้าที่เหมือนเดิมโอเค วันนี้คุณหนุ่มจะมาสอนกิจ กิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ และก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เคลื่อนไหวอยู่กับที่ เราจะมีท่าอยู่นะครับ คือท่าอะไรครับ เราจะเอาท่าอะไรดีท่าแรก ท่าอะไรดีเอ่ย ท่าอะไร สะบัดข้อมืออ่าถ้าคุณหนุ่มเคาะหนึ่งครั้ง ให้เราสะบัดข้อมือกี่ครั้ง หนึ่งครั้งนะครับอ้าว อ่าเก่งมากนะครับท่าที่สองเอาท่าอะไรดีเราจะท่าอะไรดีครับท่าที่สอง ท่าอะไร หมุนเอวอ้าว อ่าเก่งมากต่อไปหมุนอะไรดี หมุนไหล่ อ่านะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับ ครูหนุ่มจะเคาะแล้วให้เราทำท่าที่เรา ชอบและตามจินตนาการของเราเลยนะครับอ่าฟังสัญญาณ อ่าเก่งมากเลยต่อไป คุณหนุ่มจะเคาะให้เรากระโดดไปทาง กระโดดไปทางซ้ายหนึ่งครั้งเคาะหนึ่งครั้งกระโดดไปทางขวาเคาะคอรัวก็กระโดดไปมาอ้าว พร้อม อ่าต่อไปเราอยากกระโดดแบบไหนบ้างเอากระโดดแบบไหนดีเอากระโดดแบบไหนกระโดดไป ข้างหน้าเนาะ อ่ากระโดดไปข้างหน้าพร้อม อ้าวเก่งมากเลย หนึ่งเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ให้เราทำท่า ข้อคนหนึ่งข้อหนึ่งครั้งเราก็ก้าวไปข้างหน้า ถ้าข้อสองครั้งเราจะก้าวไปตรงไหนกี่ครั้งครับ ข้าวก้าวกี่ก้าว สองอ้าว อ้าวหยุด
อ่ะ
เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคครับ จิบนกกาจิบบินมา จับจับจับนกกาจาบบินมา จิบจิบจิบนกกาจิบบินไป จับจับจับนกกาจาบบินไป อ่านกกระจิบนกกระจาบบินไปหมดแล้วเหลือแต่นักเรียนที่น่ารักนะครับวันนี้ครูหนุ่มจะมาสอนคำคล้องจองเกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักนะครับเสริมประสบการณ์ให้พวกเราพร้อมที่จะท่องคำคล้องจองกันหรือยังครับ อ่า พร้อมนะครับ คำคล้องจองสัตว์โลกน่ารักนะครับเดี๋ยวครูหนุ่มจะท่องจะชี้แล้วก็ท่องให้เราท่องตามครูหนุ่มนะครับ สิงโต
สิงโต
น่ารัก
น่ารัก
ร้องทัก
ร้องทัก
กระต่ายป่า
กระต่ายป่า
สีลิงน้อย
ลิงน้อย
เริงร่า
เริงร่า
เจ้าหมา
เจ้าหมา
ดีใจ
ดีใจ
ลิงจ๋อ
ลิงจ๋อ
แสนสน
แสนสน
พูดปน
พูดปน
หัวเราะไก่
หัวเไก่
แมวเหมียว
แมวเหมียว
สดใส
สดใส
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่
ใจดี
ใจดี
โอ้เก่งมากนะครับ เรามาท่องตามครูหนุ่มอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เราท่องเองพร้อมๆกันนะครับอ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
สิงโต
สิงโต
น่ารัก
น่ารัก
ร้องทัก
ร้องทัก
กระต่ายป่า
กระต่ายป่า
ลิงน้อย
ลิงน้อย
เริงร่า
เริงร่า
เจ้าหมา
เจ้าหมา
ดีใจ
ดีใจ
ลิงจ๋อ
ลิงจ๋อ
แสนซน
แสนซน
พูดปน
พูดปน
หัวเราะไก่
หัวเราะไก่
แมวเหมียว
แมวเหมียว
สดใส
สดใส
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่
ใจดี
ใจดี
อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวให้เราท่องพร้อมๆกันหนึ่งรอบนะครับอ้าวเร็วฟังหันไปทางนี้หน่อย นกกระจิบกระจาบไม่มีละ มาดูกระดานอ่าเร็ว ท่องพร้อมๆกันนะอ้าวเริ่ม
สิงโต น่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า
ลิง
ลิงน้อย
เริง
เริงร่า
เจ้า
เจ้าหมา ดีใจ ลิง
จ๋อ แสนซน พูด
พูดปน
หัว
เราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี
อ่า เดี๋ยวให้เราลุกขึ้นแล้วก็มาทำท่าประกอบกับคำคล้องจอง ให้เราคิดท่าเองว่า สิงโตเราจะทำท่ายังไงดี อ่า ทุกคนลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย แล้วก็ท่องพร้อมกันแล้วก็ทำท่านะครับ โอเคไหมครับ อ่า พร้อมนะ อ้าว เริ่มเลยหนึ่งสองสาม สิงโต น่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า ลิงน้อย ลิงน้อยทำท่ายังไง ลิงน้อย ลิงน้อยเริงร่า เจ้าหมา เอาเจ้าหมา เจ้าหมาดีใจ ลิงจ๋อ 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 ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ เอาไก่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  แมวเหมียวสดใส เมียวเมียวเมียว ช้างใหญ่ใจดีแม่
ใจดี
โอเค อ้าวพร้อมเดี๋ยวเรามาทำท่าสิงโตท่าสิงโตเราจะทำยังไง เรา สิงโต นะครับอ่า ท่ากระต่ายทำไงกระต่ายนะครับกระต่าย ท่าลิงท่าลิงเจ๊ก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  ท่าม้าอ่าท่าม้า ท่าเหมียวแมวเหมียว ท่าช้าง อ่าอ่าพร้อมเราจะมาท่องพร้อมกันนะครับแล้วทำท่าประกอบด้วยนะครับพร้อมยัง อ้าวหนึ่งสองสาม สิงโต น่ารัก ร้องทักกระต่าย ลิงน้อยเลิงล่า เจ้าหมา ดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปน หัว ไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดีอ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย เองอ่ะครูให้ทุกคนนั่งลงครับนั่งลง อ่ะเรามาดูซิว่าคำคล้องจองที่เราท่องพร้อมกันเมื่อกี้มีสัตว์อะไรบ้าง
สิงโต
โอ้แล้วอะไรอีก
กระต่าย
อะไรอีกลูก
ลิ ง
อะไรอีก
เจ้าหมา
หมา อะไรอีกครับ หมดหรือยัง
เจ้าไก่
เจ้าไก่แล้วอะไรอีก
เจ้าช้าง
โอ้เก่งมากเลยเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะครับ คำคล้องจองที่คุณหนุ่มให้เราท่องนะครับก็จะมีสัตว์น่ารักอยู่ในคำคล้องจองนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนรู้และได้รู้จักนะครับ ก็วันนี้ก็โอเคครับปรบมือให้ตัวเอง หนึ่งครั้งสบายต้องปรบมือพลัน หากว่าใครกำลังสบายต้องปรบมือพลัน หากว่าใครกำลังสุขหมดความทุกข์อะไรทั้งสิ้นไม่ประวิตรต้องปรบมือพลัน หากว่าใครกำลังสบายต้องเก็บมือพลัน หากว่าใครกำลังสบายต้องเก็บมือพลัน หากว่าใครนั้นมีความสุขหมดความทุกข์อะไรทั้งสิ้นไม่ประวิงต้องเก็บมือพลัน อ่าวันนี้คุณหนุ่มมีอุปกรณ์ให้เราทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับอันนี้คืออะไรครับ
ดินสอ
ดินสอนะครับเก่งมากและอันนี้นะครับอะไร
สีไม้
สีไม้นะครับแล้วชิ้นนี้อะไรครับ
กระดาษ
กระดาษแล้วมีอะไรอยู่ข้างใน
โก
มีอะไรอยู่ข้างในครับ
โก
วงกลมโดยครูหนุ่มจะให้เรานะครับแต่งเติมรูปตามจินตนาการ ให้เป็นสัตว์ที่เราชอบนะครับแล้วก็ ระบายสีตามจินตนาการของตัวเอง นะครับอ่าใครชอบอะไรก็ต่อเติมเอง แล้วเขียนชื่อใต้ภาพนะครับ
ตามใจที่ชอบ
ถ้า อ่าฟังก่อน นกกระจิบครับนกกระจิบบินไปแล้วอ่าเขียนชื่อใต้ภาพด้วยนะครับ ถ้าใครเขียนไม่เป็นให้มาให้ครูหนุ่มดู เดี๋ยวครูหนุ่มจะเขียนบนกระดานให้เราเขียนตามนะครับ เข้าใจไหมครับ อ่าโอเค เดี๋ยวถ้าใครนั่งเรียบร้อยครูหนุ่มจะแจกกระดาษก่อนอ่าถ้าใครนั่งเรียบร้อย ไม่กระดุกกระดิกครูหนุ่มจะแจกกระดาษให้คนนั้นก่อนนะครับ อ่าคนไหนเล่นกันก็จะไม่ได้กระดาษก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวครูหนุ่มจะแจกกระดาษคนละหนึ่งแผ่นนะครับ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ ต่อเติมนะครับ
ถ้าลิง
ภาพต่อเติมแล้วก็ระบายสีตามจินตนาการ
เหมือนกัน
นะครับ อ่าโอเค
จะวาดอะไร
อ่า
จ๊ะ
โอเคครับ
จ๊ะวาดเหมือนกันได้ไหม
ได้อ้าว
เอ้ยดีดีวาด
อ่านะครับอ่า
จะวาดชนะ
อ้าว อ่าช่วงนี้ครูแจกดินสอนะครับให้เด็กๆคิดเลยว่าจะวาดรูปอะไร
วาดเลยได้ไหม
วาดเลยต่อเติมเลยนะครับ
วาดลิงไหม
ให้เราคิดเลยว่าเราจะวาดรูปอะไรดี ตามจินตนาการเลยนะครับ อ่าคิดได้แล้วอ้าวเริ่มเลยครับลงมือทำเลย
ดินสอวาดรูป อะไรมันลบเนี่ย เบี้ยวสิ
อ้าว วาดสวยๆนะครับต่อเติมโอ้ย เออ อ่าวาดเหมือนกันก็ได้นะครับ อ่านี่รูปอะไรลูก คำนวณวาดรูปอะไร อ่าวาดเลยคิดตามจินตนาการตัวเองนะครับ
ด้าน เส้น
นี่รูปอะไร โอ้เขียนชื่อด้วยเขียนชื่อโอ้เยี่ยมมากเลย ไอ้ตั้นนะ
ไหนชื่อเธอ
ไอ้ตั้นวาดรูปอะไร
เสื้อ
โอ้เก่งมากเลย
ใช้สีดำวาด
อืม
ปาก ไหน สีใส่สีส้ม มันต้องใช้สี
นะครับ ตอนนี้ผลงานของพวกเราทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้ เราทุกคนออกมานำเสนอนะครับทีละหนึ่งคน เดี๋ยวครูหนุ่มเรียกชื่อนะครับ ผลงานของใครก็มานำเสนอให้เพื่อนๆว่าเป็นยังไงนะครับ ชอบอะไรแล้ววาดรูปอะไรนะครับอ่าคนแรกเลย ยาลินดาอ่ายาลินดาอ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าโชว์ผลงานให้เพื่อนดูด้วย วาดรูปอะไรลูก
ผีเสื้อ
ผีเสื้อนะครับ สวยไหม
สวย
สวยนะครับ ผีเสื้อมีปีกไหมผีเสื้อมีปีกไหมครับ
มี
มีมันชอบอยู่ตามตรงไหน อยู่แถวไหน ดอกไม้ เออนะครับ โอเค อ่ะตบมือให้ ตอนนี้ผลงานของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เราทุกคนออกมานำเสนอผลงานของตัวเอง ทีละคนนะครับ ถ้าครูหนุ่มเลือกหยิบผลงานของใครออกมา คนนั้นก็ออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ่าคนแรกเลย ยาลินดา อ่านะครับ อ่านำเสนอให้เพื่อนๆฟัง วาดอะไรลูก
ผีเสื้อ
เสื้อไหนลองบอกดิบอกเพื่อนๆดิ
มีปีก
เออ
มีปีกมี
ระบายสีอะไร
ควาย
สีสายลุงนะครับอ่าเก่งมากเลยอ่ะปรบมือหน่อย อ่ะคนต่อไปปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่านำเสนอเพื่อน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 เลย ดังๆพูดพูดดังๆ
ตา มีหูมีตามีปาก
เป็นรูปของอะไร รูปของ
แพนด้า
หมีแพนด้า โอ้เก่งมากเลย อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะต่อไป สิรินยาพรอ่ายิ้ม ยิ้มมาอธิบาย นำเสนอเพื่อนๆหน่อยค่ะ
วาดกระต่าย มีหู มีตา มีปาก
กระต่ายสีอะไรคะ
สีส้ม
อ่าเก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าโอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้นำเสนอผลงานของตัวเองทั้งหมดแล้วนะครับ เราลองบอกมาบอกคุณหนุ่มสิครับว่า เพื่อนๆวาดรูปสัตว์อะไรบ้าง มีสัตว์อะไรบ้างครับช่วยกันตอบหน่อย
กระต่าย
กระต่าย
มี
หมีอะไรอีกครับ
ผีเสื้อ
อะไรอีก
สิงโต
สิงโตนะครับ หมีแพนด้าอ่าเก่งมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูหนุ่มจะเอาผลงานทั้งหมดไปติดไว้ตรงบอร์ดให้พวกเราดู โอเคนะครับ
โอเค
โอเคครับอ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ครับ
เก่งมากเลย